โอเคครับผมก็ได้ทำการเซตทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งท่อน้ำทิ้งทุกอย่างนะ ก็เสร็จหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาล้างกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมีท่อน้ำทิ้งอยู่นะทุกคนตรงนี้นะครับเราเคลียร์ก่อนนะ โอเค นั้นนะครับก็ ทำการ ล้างเลยครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้มีน้ำยาล้างที่ สะอาดนะครับมันจะมีน้ำยาล้างกำจัดแบคทีเรียอีกอันนึงนะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะทุกคน นะครับถือว่าสะอาดอยู่นะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะ